อุดรธานี บิ๊กไบค์ แรลลี่การกุศลครั้งที่1
มาหันรูปมานะบัตรนะบัตรนะบัตรนะหันรูปนะ ไปของเราปะเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวต่อคิวต่อคิว
คิวยาวคิวยาว
ทางปีนะ
ไปยิ้มไหมป๋า
เฮ้ยวันนี้ทำไมผมสั้น
ไล่แม่อบไล่แม่อบไล่แม่
ผมอะไรแม่
ไล่แม่
ไม่เอาหมด เอาไม่อยู่
พี่ออกจากหมูนั่นนี่
ถ่ายรูปถ่ายรูปนะ
โอเค วัน
ตรงกลางเลย
เดี๋ยว ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ขอบใจขอบใจ
อยู่ในนี้ในโทรศัพท์
ขอบใจ
เก็บจับเลยค่ะ
โอ้ยจะมันหักกันไรโอ้ยเนาะพอเลย
ถ่ายแม่แล้วยังล่ะถ่ายแม่หน่อยนะ
แต่กำไรผู้เดียวนี่แหละ เอาเข้าไป หมวกกันเอาลงมาเลยหมวกแก๊ปอ่ะ เอาเส้นบอก
ได้แชมป์ได้แชมป์
แชมป์แชมป์
โอ้โห
แชมป์แชมป์
เจ้าย่านหายไปนั่นบอก
ขอบคุณครับ
หนึ่ง
อยู่ตรงกลางหรอ
หนึ่ง สอง สามค่ะ
เรามีกล้องไหม
หนึ่งสอง
ใส่หมวกเป็นไง
โอเค หนึ่งสองสามเดี๋ยวนะ 0.5หนึ่งสองสาม เอาโอเคหนึ่งสอง
ทัวริงมาไง
หนึ่งสอง
แรลลี่นะไม่ใช่ทัวริง
โอเค
ต้นมา
อันนี้เครื่องของใครคะของน้องพวกใคร
balance ไหมครับมาครบไหมเอาย้าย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  center มันไม่
โอเคได้แล้วขยับมากลับหน่อยขึ้นหน่อยนึง โอเคโอเค
ตามความสูงเลยนะเนี่ย
เอาครับ ครับหนึ่งสอง
3 2เอาจะ เอาไว้ได้ใหม่ได้ โอเคครับผม3 3 2 1
กล้องนี้ครับหนึ่งสองสาม โอเคเรียบ
ทั้งทีทั้งที
ไหนก็มา
นะครับหนึ่งสองสาม
อ๋อเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ